เด็กเนิร์ดชาวยิวที่พลิกโลกด้วย AI เด็กเนิร์ดคนหนึ่งเกิดในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในอเมริกา แม่เป็นหมอ เขาเป็นเด็กชาวยิว ที่ไม่ค่อยพูดกับใครนอกจากคอมพิวเตอร์ ตอนอายุ 8 ขวบเขาได้คอมเครื่องแรก แล้วเริ่มเขียนโค้ดเองทั้งที่ยังอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่อง เขาไม่ได้มีพ่อแม่สายเทค แต่เขามีความอยากรู้มากพอจะเปลี่ยนอนาคตตัวเอง เขาเข้าสแตนฟอร์ดเรียนคอมพิวเตอร์ แต่ลาออกกลางคันเพื่อสร้างแอปชื่อ Loop ตอนอายุแค่ 19 ปีเท่านั้น คนรอบข้างบอกว่าเสี่ยงเกินไป แอปนั้นไม่ได้เปรี้ยง แต่เขาขายมันได้ 43 ล้านดอลลาร์ และกลายเป็นเศรษฐีตั้งแต่ยังไม่จบมหาวิทยาลัย จากนั้นแซมกลายเป็นประธาน Y Combinator อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Airbnb Dropbox Reddit เขาไม่ใช่นักลงทุนธรรมดา แต่เขาอ่านอนาคตได้เฉียบขาดกว่าคนทั้งห้อง ปี 2015 เขาร่วมก่อตั้ง OpenAI กับ Elon Musk เป้าหมายเดียว สร้าง AI ที่ฉลาดที่สุดในโลก แต่ไม่ใช่เพื่อขายโฆษณา เขาอยากให้ AI อยู่ข้างมนุษย์ แต่แล้วปี 2023 เขาถูกบอร์ดไล่ออกจากบริษัทตัวเอง ไม่มีคำอธิบายไม่มีคำขอโทษ แต่มีพนักงานกว่า 700 คนที่ลุกขึ้นมาปกป้องเขาขู่จะลาออกทั้งหมดถ้าไม่มีแซม แค่ 5 วันเขากลับมา พร้อม ChatGPT ที่ครองโลก ทั้งในมือคนธรรมดาและองค์กรยักษ์ใหญ่ ทุกวันนี้ SamAltman ไม่ใช่แค่ CEO แต่คือผู้กล้าที่เดิมพันอนาคตของมนุษยชาติ กับสิ่งที่เรียกว่า AI อยากรู้ว่าใครคือคนต่อไปที่เราจะเล่า กดติดตาม NNInsight ไว้เลย กดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ